สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่แขกจะพาทุกคนมาปั๊มแป้งโดเป็นการ์ตูนม้าน้ำกันค่ะ เราจะเริ่มจากแป้งโดสีม่วงก่อนนะคะ
Purple.
สีม่วง
อย่าลืมแกะลูกกระตาออกนะคะ เด็กๆทราบหรือไม่คะว่าม้าน้ำเป็นปลาที่มีลักษณะแตกต่างจากปลาชนิดอื่น และอาหารของม้าน้ำก็คือ
นางเงือกน้อยเธอนั้นมาจากไหน
ลูกกุ้งแล้วก็ลูกปลาตัวเล็กๆนั่นเองค่ะ
จากใต้ทะเลไง
ได้ม้าน้ำตัวที่หนึ่ง
สวยงามนะเธอ เจ้าเงือกน้อย น่ารักสวยงา
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีชมพูค่ะ
ม อยู่ทะเลสีคราม
Pink.
สีชมพ
มีเพื่อนเป็นหมู่ปลา
ู
นางเงือกน้อย มีหางเหมือนปลา ว่ายน้ำไปมา อยู่ใต้ท้องทะเล
ว้าว ได้ม้าน้ำตัวที่สอง ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีเหลือง
นางเงือกน้อย
Yellow.
เธอนั้นมาจากไหน
สีเหลือง
จากใต้ทะเลไง สวยงามนะเธอ เจ้าเงือกน้อย น่ารักสวยงา
ว้าว ได้ม้าน้ำตัวที่3 อย่าลืมใส่ตาให้นะคะ
มอยู่ทะเลสีคราม มีเพื่อนเป็นหมู่ปลา นางเงือกน้อย มีหางเหมือนปลา ว่ายน้ำไป
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีฟ้า
มา อยู่ใต้ท้องทะ เล
Light blue.
สีฟ้า
นางเงือกน้อย เธอนั้นมาจากไหน จากใต้ทะเลไง
โอ้โห ได้ม้าน้ำตัวที่สี่
สวยงามนะเธอ เจ้าเงือกน้อย น่ารักสวยงาม อยู่ทะเลสีคราม
ต่อไปเราจะใช้แป้งโดสีเขียว
มีเพื่อนเป็นหมู่ปลา
Green.
นางเงือกน้อย
สีเขียว
มีหางเหมื อนปลา ว่ายน้ำไปมา อยู่ใต้ท้องทะเล
ว้าว ได้ม้าน้ำตัวที่5เหลือแป้งโดสีส้มก้อนสุดท้ายแล้วสิคะ
Orange.
สีส้ม
นางเงือกน้อย เธอนั้นมาจากไหน จากใต้ทะเลไง สวยงามนะเธอ
สุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆ คลิปนี้เราก็ได้ม้าน้ำทั้งหมด 6 ตัว 6 สี ไว้คลิปหน้าเรามาฝึกทำกันอีกนะคะ คลิปนี้พี่แขกต้องขอตัวพาม้าน้ำไปปล่อยที่ทะเลก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
มีเพื่อนเป็นหมู่ปลา นางเงือกน้อย